สวัสดีท่านสวัสดีข้าพเจ้าทุกเส็นปิซาเพรเมืองลาวเป็นซีอของบร P ิษัทพรีเมียลสองศูนย์สองศูนย์จำกัดทุกท่านเมื่อเร็วๆนี้พบกันอีกแล้วเนะเซ็นเก่าเซ็นเคยสรุปเนาะว่ากฎของการขายเนะา,านะกฎของการขายก็คือสังเกตเลยว่าเวลาเขาไปขายต่างๆเนาะถ้าเขาตั้งใจไปขายคนจะบมดสื่อกฎของการขายธุรกิจของเขานี่นะเนาะมันเป็นยังไีสถ้าเขาตั้งใจไปขายสินค้าขายสินค้าแล้วเอาเงินเอาเงินเอากำไรเนี่ยคนเขาจะบมดสื่อ บอแมนบ้าเขาบอเสื้อวาสินคขาดีรบุรีอันนั้นมันเหตุผลเพื่อเขาบ่อยากสื่อเฉยเขาอยากเท่าใดอยากเท่าใดเงินจากเขาอยากเท่าใดกำไรอยากเท่าใดดีเขาใจาะอยากเท่าไปปิดการขายอยากหยาเขาด่าดเขาถือซื้อโดยทั้งภาษาทุกคนเขามักซื้ออยู่แล้วต่คอยบ่อยากเขาบ่อยากซื้อเรือเจ้านี่นะให้บอกฉะนั้นเนาให้เขากดตองการขายแต่เขาไปตั้งใจไปขายเอาเงินเอากำไรคนจะบ่ซื่อ และกับโบยย่อมใส่บริการน้ำเขาเนาะพอเขาคิดว่าเขาจะเอาประโยชน์น้ำเขาเด็เขาอยากหเาไปเอาประโยชน์เขาแสดงเขาต้องมีสามข้ออย่างไรคันี้มีสามข้อเขาจะขายได้หนึ่งเขาต้องเอาประโยชน์ไปให้เขาสองเขาต้องไปแก้ไขปัญหาส่เขาสามเขาต้องไปซรอยเลื่อนเขาให้เขานี่สำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการสามข้อนี่เขาจิปิดก้นขายยังได้บ่ได้หลบไมนีเนาะแต่เขาตั้งใจไปขายขายขายเอาเงินเงินเอากำไรกำไรคนจะบ่สื่อ บ่ซื้อแล้วบ่ยอมใส่บริการของเขาอีกบ่ยอมสมัครบ่ยอมซื้อบุญนยเขาคิดว่าเขาเสียประโยชน์เขาคิดว่าเฮ้าจะเอาประโยชน์จากเขาเขาเลยบ่ซื้อเคลียร์เนาะเพราะนั้นถ้าเฮ้าไปตอบสนองความต้องการของเขาเลยเขาต้องการเป็นยังเฮ้าเข้าใจเขาบิดเขาต้องการจะได้ยังเฮ้าเข้าใจเขาบิดและเขามีปัญหายังเฮ้าตั้งใจไปแก้ไขปัญหาใส่เขาเออตั้งใจไปแก้ไขปัญหาใส่เขาเขาหยาน เข้าได้วนใดเมีนใช่หรอ่าฉะนั้นเขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคมคิดเกินมาปั๊บทัศสติปั๊บคมคิดใหม่คือเข้ายาต่างใจไปขายยาต่างใจไปถึงแม้สิต่างใจไปขายก็ตามแต่เขาเบ่าของเขาการกระทําของเขาบุคลิกของเขาที่เขาแสดงออกไปต่อเขานึง่งต้องเป็นสามขอ้อยาหายเขาหูจักมาเข้ามาขายมาขายไปพอได้สามข้อเขา้าออกไปเจ้าใจงนมากคอยกระเด้ขายคือเก่าแม่บอก เ่ินมาเ้าจะกลายเป็นนักขายมืออาชีพเคินว่านักขายระดับสูงคือขายโดยที่บต้องขายนักขายธรรมดาคือขายของเจา้าขายของเบา่เลี่ยทรัพระกุนอันนี้ดิเนี่ยดิเนี่ยโอ๊ยคัก แล้วเขาขอตัวแยกมากที่เกี้ยๆๆนะกับจาวขาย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 เคยมาหนักขายธรรมดาคือใจชืนใจแต่ฟังก์ชันสนใจแต่ทรับพักุณสนใจแต่อันนี้มันดียังดียังเกลียดไปไหนเนี่ยเนี่ยแบบตอนนี้เด็กกับขาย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 คืออย่างเขาบอกเมื่อไรชดมาหนักขายอยู่นนแหละเคยมาหนักขายธรรมดาธรรมดาขั้นอยากกลายเป็นนักขายเนื้อนักขายนักขายทีโบธรรมดาคือว่าเฮาต้องฝึกตัวเองให้มีเก่งและฉลาดคือว่าเฮาต้องขายเนื้อขายขายโดยที่บต้องขาย ฉันนั่นเข้า่าขายโดยที่ป่ต้องขายนี่เมนยูเฮาถือสินค้าไปแน,น,น่นอวบาก็คือการขายของนั่งเลยแต่ยาให้ลูกค้าหูซึกว่าเฮาไปขายของให้เขาคุ้คมหูี่แพงนะท่านแพงแห่งเลยยาให้ลูกค้าหรือ่ารมมาชิกหรือไพก็ตามที่เขาไปหาเขานะ่ะให้เขาหูซึกว่าเ์เฮาไปขายของให้เขาให้เขาหูซึกว่าเขเฮาไปให้ประโยชน์เขาสามคนน่นแหละ ให้เขาหูซึกว่าเข้าไปแก่ให้ปัญหาซอยเขาให้เขา,าหูซึกว่าเข้าไปซอยเลือเขาให้เขาได้ในสิ่งที่เขาตการเปรียบบ่เครียบบ่คือสามข้อนี่ท่านให้เขาต้องต้องฟังเลยเออสามข้อนี้ต้องให้เป็นเลือดเนื้อของที่งานเพลินเมงเหล่าเนาะให้เป็นเลือดเป็นเนือ้อเป็นแบบฟังเนือน้อนีไสนไปโดดเนาะฟังเป็นบุค,คลิกภาพฟังให้เป็นตัวตนเลย ว่าเฮ้าหนึ่งเขาต้องเอาประโยชน์ไปให้ลูกค้าสองเขาต้องไปแก้ไขปัญหาซอยเขาตั้งใจไปแบบไม่ลดสามเฮ้าต้องตั้งใจไปซอยเลือเขาให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการสามขอนีใหันเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นนิสัยเป็นตัวตนเป็นบุคลิกภาพเป็นชะตากรรมพลุตต้องเพชรสามขอนี้นะฉะนั้นเวลาเฮ้าไปหาลูกค้าไปร่วมกาแฟก็ตามให้เขารู้สซึกสามขอนี้กับเฮา ยายเขารู้สึกว่าเขามาขายของอยายเขารู้สึกว่าเขาเดี๋ยวเอาของมาขายแล้วเขาเสดยกำไรยายเขารู้สึกเงินสิเขาต้องบอสามขอเ้นเส๊เจ๊สิเด็เป็นสามขอต้องเคียนแผนให้เป็นอธิบายแผนให้เป็นอธิบายธุรกิจให้เป็นอธิบายปัญหาต่างๆของธุรกิจอ,อื่นๆที่เขาพบเจอผ่านมาแบบไดแบบไรแบบได้แบบไรเขาแก้ไขปัญหาซอยเขาแขาก้ในเข้าปากเขาบอกไปก่อน ให้เขามองเห็นว่าแม่แนไม่คบเจ้าโตธุรกิจผ่านมามันแมนเอ้ยทุกทัานสลานว่าเฮาบแมนคนหม่ในวงการดิผ่านมาสารพัดอย่างฮู้ว่าไอ้ดินมันเป็นจะได้จะได้จะได้มันมีจุดบอดจุดบอดจริงได้จุดมีปัญหาเฮาลงทุดไปเลวบัญชตายมองได้จริงม่ได้เลยเพลงล่าเฮานี่มันแก่บแบบไรแก้บแบได้แก็บแบเกินว่าเฮาไปซอยเขาแก้บปัญหาถึงว่าสิ่งที่เขาบอกไปมันเป็นมโนภาพสื่ๆกะยามันเพราะว่ายังหน่อยให้เขาคิดตาม คิดตามว่าเออมันเมีนเมีนเมีนเมนเขาเมีนน้ำเผามาเกิน3ข้อด้อเขาเปิดใจและเฮาแม่นี่เฮาจะมีประโยชน์แบบนี้แก้ไขแบบนี้แล้วก็ปัญหาพันนมากที่เจ้าเจอระบบพงเพ็ญพลังเฮาเกลี่แบบนี้แล้วก็ไม่มีขั้นตอนเป็นสความเสียแบบนี้แล้วคอยพลาดจุดเห็ุให้เขาเสื่อมันด้วยตัวเฮาเด้ยเด้อบ่ามันเสื่อมันบริษัทเองเดียวได้ให้เสื้อหมันในตัวเฮาเพราะว่าเฮาเป็นคนไก่สิทธ์เขาว่ามันเสื้อหมันบริษัทเพราะว่ามันมีนูกุูืมันไก่กันอยู่แล้วดิแต่ว่าให้เขาเสื้อหมันเฮาธุรกิจมันจะสิไปต่ออันนี้คคคืออออมมัััันนนนนนเเเเป็าาาลบะะี้สํญ ฉะน,นั้นถ้าเฮาตั้งใจไปคายคายคายอย่างเดียวคนจะบสื่อและเขาจะบ่ยอมสื่อและบ่ยอมใส่สินค้าบ่ยอมใส่บริการของเขาด้วยขาเลยเพราะเขาคิดว่าเขาเสียประโยชน์เขาคิดว่าเฮาไปเอาประโยชน์จากเขาเขาอยากเ่าได้เนาะแต่ถาาว่าเฮาตั้งใจไปสามขอ้อตั้งใจไปเอาประโยชน์ให้เขาไปตอบสนองความต้องการของเขาจริงๆเลย ให้เขาได้ประโยชน์ในสิ่งที่เขาต้องการแต่เขาจากสื่อใส่สือเขาก็ต้องที่ตามเขาให้เขาใส่ดีใส่ได้ใส่ซ้าเห็นผลสางามมม่บอกเป็นลูกค้าประจาแต่ใครเพิ่มประโยชน์จากการสื่อซ้าแต่เขาต้องการเป็นนักขายเขาอยากได้รกาไรอีตัวอยากได้รกำไรอยากะไรขายกี่ขายายขายเป็นลูกค้าหลายเขาก็นาไปซ้อนเขานําไปปอดอันนี้กําไรดีอันนี้กาไรดีวิธีขายไปตามเขาให้เขาได้ประโยชน์แต่เขาถามว่าเป็นนักธุรกิจแล้วก็ตอบน้องธุรกิจใอ้เขาเกินไปเข้าไปตอบ ไปตอบโจทย์ควบตอการของเขานะส่งเสริมในสิ่งที่เขาอยากเป็นเขาอยากเป็นผู้บริโภคส่งเสริมเขาอยากเป็นนักขายส่งเสริมเขาจะเป็นนักธุรกิจส่งเสริมเฮ้ย่ะไปตอบโจทย์ควบตอการในเขาเละเข้ากระตังใจไปแก้ไขปัญหาให้เขาเอันนี้เขามีปัญหามันของมันค่ามันไปต่อบ่ได้มาปรึกษาขอยกขอยเป็นด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์เป็นหมอจะมาี๋ยวขอยกเขียวชอยแก่ซอยแก่ซอยหันนะแล้วก็นะคตน,นั่นเขาจะยอมเมื่อเขาสู่องค์กรเขา เขาจะต้องการเขามาหาแบบนั้นและถ้าเขาตอบโจทย์เขาได้แก้ไขปัปหาซอยเขาได้และพ้าเขาไปสําเร็จได้ในสิ่งที่เขาต้องการซ้ำขอนี่นะเขาเห็นแล้วเขาเขาชมบังแล้วนะเขาจะผอมใจเงินในเฮาเป็นค่าขอบคุณเป็นค่าขอบใจขอบใจเด้อทีตอบโจทย์จิงที่ขอต้องการขอบใจเด้อทีเจ้าเอาระบบธุรกิจมามาซอยเกย์้คัเป็นหัข่อย ขอบใจเดินนำผ้าข่มาหูจักท่างออกคงทุนจิตยจอย่างแจ่มแจ้งข่ใดพ่อใจได้สิจะข่อย่างใดแล้วและเขากรย่อมเงื่อนทรยกยาที่พุ่งเอโอ้ยไปรด,ดสมสมสม,สมแล้วแหละคคอว่าเฮาะได้เ,เดงื่อนเขาย่อมจ่ายเป็นคําขอบคุณนที่เฮาห้เขาสา้มขอนี้ไดนเฮาหายร้ายสไลิ่งไหลายตามขนาดเฮาแก่แค่ปัญห้เขาได้ร้ายสไลนิ่งมันก็นมาตามนเนาะเฮาตอบโจทย์ควมต้องการเขาร้าย,ายเไ่าิ่เฮาก็ได้เงื่อนมาตาม เขานำผ้าเขาสาเร็จไปสูงขึ้นเท่าไรก็ตามแต่เขาดึงเขาขึ้นตําแหน่งสู้ขึ้นเขาก็ได้ให้ตามตามตามๆเิ่นว่าเร้ยกจะเขานำผ้าเขาสู่ความสําเร็จยิงอาพผ้าทีมงานเขาขืนสู้ขืนเท่านั้นให้บอกสัานความสําเร็จของเขาขึืนกับเขาไปตอบสนองความต้องการขุกคนใดยสำหรับและความสำเร็จของเขานี่คืนกับเฮ้าซอยเขาแก้ไขปัญหาใดยสำหรับและความสำเร็จของเขานี่คืนกับว่าเฮ้าสมัครดัําผ้าเขา ไปสู่ว้างสเสบียดิได้สูงเท่าใดและได้จำนวนคน้นี่หลายเท่าใดนะถ้าเขาสมารรเท็ดได้หนึ่ตอบโจทย์คนปัญหาคนตอบโจทย์ก้นตัวการคนได้หลายเท่าไรเขาก็รวยขึ้นเท่านั้น 2. ถ้าเฮานี้ ไปแก่ไขปัญหาคนเดลายเท่านไรเขากันลวยขึ้นเท่านั้นสามถ้าเข้าไปนำพาคนสาเร็จตำแหน่งสูงขึ้นธนไร้เข้ากันนิ่งเงินขึ้นเท่านั้นและถ้าเขานำพาคนเด้หยายคนคน่าไร้ยิงรวยขึ้นเท่านั้นนี่คือรักกานง่ายๆวีธี่รวยสันสันสบายสบายเห็นไหมบ่ฉะนั้นเงินที่เข้าจะได้หับจากผู้คนนี่คอือยังที่บอกคือข้าขอบคุณของเขาคือคําขอบใจของเขาเงินทุกกีบทุกบาททุกเรื่องที่ใด จากเขาย่อมเขาจะย่อมใจเห่าแบบบอกคำหนึ่งถึงใบหยาดเท่าใดหยาดนั่มีเขาจะคืนว่าขําขอบคุณนี่ขั้นบ่มี่มานำผ้าข่อยมาสู่ตัวนี้แล้วข่อยกับบมีมือหนีแล้วข่อยกับบ่ได้ย่างที่ข่อยต้องการแล้วข่อยปัญหาต่างๆในสมองข่อยพานมากเมื่อก็รฉีดติมคือเก่าบุมีไปเคลียบปัญหาใดแล้วก็ข่อยกับิบวสําเร็จได้แบบดีในขอบเขาได้ก็พ่อได้อาไปโหลด รววยไปขอชีเฮตต้ำเจ้าขอชิผ้านะองคอ์กรรุยไปน้ำกันในทิทางที่บอนแล้วเขารุวยไปน้ำกันนี่เกินว่าเขาย่อมใจเงืนแบบจริงใจเื่อนว่าเป็นคําขอบคุณนคาขอบใจ ฉะนั้นคำขอบใจคือได้จากที่เขาไปตอบสนองคขาซ้ขอฉะนั้นหน้าที่ของท่านตัวนี้คือเฮ็ดไถมันเป็นบุคลิกภาพไปเลยเฮ็ดไถมันเป็นตัวตนเลยเฮ็ดไ้มันเป็นแบบสัตากรรมชีวิตเลยคือหนึ่งต้องไปตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนสองต้องไปแก้ไขปัญหาซอยเขาสามต้องไปน้าพาเขาสู่ความสําเร็จในสิ่งที่เขาต้องการคักบออันนี้คือเป็นความผู้ที่หาได้ยากทุกท่านก็ต้องอยังมา,าท่านเข้าใจแบบนี้แล้วก็ลงมือทําแบบนี้ เดินทางแบบนี้เลยเงื่นทองท่านมันช่มาเองเพราะว่าคนเขาจิย่อมจ่ายเงินเพื่อคําขอบคุณย่อมอ้าขอขอบคุณขอบใจ,จเจอด้อเฮ็ยบอกขอขอบใจ,จเจอด้อคันบุมีเจ้ามือน,นันขอยคือซิบุมีมือนี่แหละตั้มมิดขอกับบอกขอบใจนะขอกระเทียงโจตี่แต่เจ้าเกง่งเหยเขาย่อมมาเป็นเจ้าเกง่งเจ้าแก่ให้เป็นาซอยเบิเลย สดงรักการแก้ไขปัญหาเขาต้องทาตัวเหมือนหมอเหมือนดอกเตอร์ถามถามถามเอาคําตอบบ่แม่ไม่จะบอกเบาเบาเลยดอกเตอร์เขาบอกบอกว่าเดี๋ยวไม่ไปบอกแข่งลูค่ะไปบอกแข้งอันนั้นอันนั้นคนป่วยบ่แม่เลยรอกคือเขาต้องถามถามเพื่อหูอาการหูว่าเขาป่วยมงได้เจ็บมงได้เคยหักซารสเมาน่แล้วปัญหาเขาคืออย่างเขาจะหูจักปัญหาแท้ๆของเขาเพราะหูเนี่ยปั๊บลงมือแก้ไขเลยแล้วก็เก็บเงินค่าแก้ไขปัญหา เคลียบบ่โอเคบอเนอะอันนี้คือเรื่องเล่าดีๆทุกท่านเรื่องเล่าดีดีที่ข้าพเจ้าากแปลงปันทุกทันฟัน่งวิธีการแก้ไขปัญหาถ้าเข้าใจแบบนี้ได้ปัญหาบ่มีปัญหาบ่มีปัญหามาชั้นแรมันก็กระเด็นอกูบดปัญหาแรกมันกร,กระเด็นอกูบดปัญหาใหญ่เท่าไรถาเขาว่าเขาเก่งแล้วสลดัดให้จะวิ่งใส่ปัญหาสับพอปัญหาคือเงิน ยิ่งเขาแก่รับปัญหาอะไรหาา้ายเทไรเงินมัก็มากขึ้นถน,นัดอุปรรคคือตําแหน่งยิ่งอุปสรรคมากเขาสมัครกล่าวขามได้พาองค์กรกล่าวขามได้ตําแหน่งเขาก็สูงขึ้นสูงขึ้นยิ่งสูงขึ้นเงินมัก็มากมากมากนสนัดอยากรวยอยากประสบความสําเร็จจงเป็นคนเก่งและเป็นคนฉลาจจำเลอยอเก่งคือเขาต้องสมัรถเทศได้ท,ไดทําใดทนใดสู้ใดในทางการดีคนอื่นเลิกไปแล้ว คนอื่นบบสู้แล้วคนอื่นเอาแล้วคนอื่นหนีไปหมดแล้วเฮ้าสู้ได้แล้วก็มีผลงานเกินไปเฮ้าคือคนเก่งเนาะสองคนสลาดคือคนหูแล้วก็สามารถทําได้เนาะคนหูนี่สิคนบุหูหูวิธีแก้ไขปัญหาหูวิธีเก้พานอุปสรรคได้ทาการเดยคนอื่นบุหูเกินมาเฮาสลาดแต่เฮ้ามีความเก่งเลยความสลาดในตัวเฮาปั๊บเงินทองมาเอง เขามาเองเขาพระเจ้าก็ยึดลักตัวนี้ทุก่านก่อนจะมาเกิดเป็นโบูชัดเก่าพานต่างโบไม้่าหูแต่ว่าธุรกิจคล้ายๆๆเนี่ยก็รวยคืออย่างธุรกิจเครือข่ายที่เขาเคยพบเจอมาทุก่านไปเจอเมทีมต่างๆที่ท่านเคยพบมาอ้ยเมทีมชวนมารวยได้เลยบอกไปเลยเหตุผลความรวยมันอยู่ใส่เพราะว่ามีอุปสรรคัาหมา,รรา,มาว้ายนี่อุปสรรคซื่อเลยมันมีแต่คำเบาแต่ว่ามันบอสสมัรส่งต่อไปได้เข้าใจปะบอสสมัรที่จะเป็นหูแบบ ฟังจริงๆเนาะก็คือว่าผู้แบบเขาว่าปัญหามันคืออย่างอุปสรรคกันคืออย่างแก้จังใดและจะดึงปัญหาเนี่ยมาจังใดมันต้องหูจากแบบจริงๆทุกท่านเนาะคือยังเขา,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 าเนี่สามารถ,ารถสั่งเป็นลักสูตรได้เลยสมัติอามาซอนใน,โนโระบบงเรียนได้เลย